สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็จะพาทุกๆท่าน ได้มารู้จักกับสถานที่ที่พวกเราคุ้นเคยครับ นั่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เราจะพาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญ แล้วก็จุดพักผ่อนหย่อนใจ จะน่าสนใจสนุกสนานแค่ไหน ต้องติดตามรับชมกันให้ได้นะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่พระพุทธสิหิงค์มิ่งมหาชัย ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวนครศรีธรรมราช ทั้งคณะอาจารย์และนักศึกษารวมถึงประชากรทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่สักการะบูชาของคณาจารย์ นักศึกษา และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ก่อสร้างโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ร่วมกับสภาจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจำลองจากแบบพระพุทธสิหิงค์สกุลช่างนครศรีธรรมราช พระพุทธสิหิงค์มีขนาดหน้าตักกว้าง 9.84 เมตร สูง 26 เมตร ประดิษฐานณเชิงเขามหาชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช โดยมีชื่อเรียกว่าพระพุทธสิหิงค์มิ่งมหาชัย วัตถุประสงค์การสร้างพระพุทธสิหิงค์องค์นี้มี 3 ประการคือ ประการแรก สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ในวโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ประการที่สอง เพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวโอกาสครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ และประการสุดท้ายเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ประวัติพุทธศาสนาและประวัติพระพุทธสิหิงค์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ในวันพุธที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2557 มีพิธีประดิษฐานเทวดารักษาพระพุทธสิหิงค์ 4 องค์ คือ ท้าวจตุคาม ท้าวรามเทพ ท้าวสุมนเทพ และท้าวลัคนาเทพ มีขนาด 2 เท่าของคนจริง ที่ลานพระพุทธสิหิงค์ เพื่อเป็นเสมือนเทวดาอารักขาพระพุทธเจ้า และในครั้งนั้นมีพิธีบรรจุเหรียญจตุคามรามเทพไว้ที่ฐาน เพื่อเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี แก่พุทธศาสนิกชนในอนาคต
สถานที่ต่อไปจะไปที่ไหนกันต่อ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับสถานที่ที่2กันนะคะ นี่ก็คือสนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีความสำคัญกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็อาจารย์อย่างมากนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายในช่วงยามเย็นของ นักศึกษาแล้วก็อาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสัมภาษณ์ถึงผู้ที่มาใช้บริการในสนามกีฬาที่นี่กันนะคะ ว่ามีแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจอย่างไรบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพลครับ อยู่ คณะครุศาสตร์สาขาพละศึกษาครับ
ค่ะขอถามหน่อยค่ะว่ามีแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายที่นี่ยังไงบ้างคะ
แรงจูงใจเลยครับ แรงจูงใจก็ คือ เพื่อนเพื่อนมาออกด้วยครับ เพื่อนเพื่อนมาเล่นฟุตบอลแบบนี้ครับ แล้วก็ได้สุขภาพครับ ครับ
ขอบคุณ
ส่วน แรงบันดาลใจก็เรื่องเกี่ยวกับ สภาพร่างกายครับ
อืม
ว่าจะได้มีสุขภาพแข็งแรงหรือว่า ไม่น้ำหนักเกินมากเกินไปครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เจอกับเพื่อนในสาขาของเรานะคะ เดี๋ยวขอถามต้อมหน่อยนะคะว่า ต้อมมาใช้บริการที่สนามหนึ่งบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วต้อม มาในช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่มีเรียนก็มาช่วงเย็นๆค่ะมาออกกำลังกาย
ค่ะแล้วต้อมคิดว่าการออกกำลังกายที่ดีค่ะ ต้องเป็นแบบไหนคะสำหรับต้อม
ต้องวิ่งเบาๆค่ะวิ่งหนักไม่ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ตัดเลยนะคะกล้ามตัวเองบอกไม่เข้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับสถานที่ที่ 3 ที่พวกเราจะพาทุกท่านมาพบกับรายการที่พวกเราได้นำเสนอไปสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาพบกับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเขามหาชัย เป็นลำห้วยเล็กๆ ที่ไหลจากเชิงเขามหาชัยในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เมื่อมีพิธีอภิเษกน้ำเพื่อใช้ในพิธีกรรมที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์หรือเจ้าผู้ครองนครและพระพุทธศาสนา จึงนิยมตักน้ำจากห้วยเขามหาชัยไปใช้ในพิธีกรรมดังกล่าวทุกครั้งค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเขามหาชัยกันค่ะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับในบริเวณนี้นะคะ เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเขามหาชัย ที่นำน้ำจากห้วยแห่งนี้นะคะ ไปทำพิธีกรรมต่างๆ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเขามหาชัย เป็นลำห้วยที่มีน้ำไหลมาจากเขามหาชัย ผ่านลงมาทางแนวป่าในบริเวณที่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ต้นน้ำอยู่ในเขตหมู่ที่ 4 ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ลำห้วยนี้เรียกตามชื่อของภูเขามหาชัย อันหมายถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ชาวนครศรีธรรมราชในช่วงพุทธศักราช 1900 ถึง 2000 มีชัยชนะต่อสลัดชวาที่มาทำสงครามกับชาวนคร ถือเป็นน้ำที่มีโชคชัย ใช้เป็นน้ำในพระราชพิธีต่างๆ เช่น น้ำพระพุทธมนต์ น้ำพระบรมราชาภิเษก น้ำพระพิพัฒน์สัตยาเป็นต้น โดยนำไปรวมกับบ่ออื่นๆที่มีในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ค่ะสถานที่นี้นะคะเป็นจุดแลนด์มาร์คของมหาลัยนะคะ ที่เรียกกันว่าวงเวียนกินรีนะคะ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะที่จะพาเพื่อนๆรู้จักนะคะ ที่นี่นะคะก็คือศาลเจ้าพ่อมหาชัยค่ะ ศาลเจ้าพ่อมหาชัยนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่สักการะของชาวหน้าเขามหาชัยนะคะ แล้วก็ นักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะเชื่อว่าเจ้าพ่อมหาชัยนะคะ เป็นขุนพลค่ะ ซึ่งเป็นทหารเสือใน 12 ทหารเสือของพระเจ้าตากนั่นเองค่ะ
ประวัติความเป็นมาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขามหาชัย ศาลเจ้าพ่อมหาชัย ณ บริเวณเขามหาชัย และภูเขาหลักไก่ อันเป็นถิ่นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ตามความเชื่อของประชาชน บริเวณเขามหาชัย และบริเวณใกล้เคียง ตั้งแต่บ้านท่างิ้ว จนถึงบ้านพรหมโลก เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขามหาชัย ที่เล่าขานสืบต่อกันมา มีเรื่องเล่าขานว่าเจ้าพ่อมหาชัยนั้นเดิมเป็นขุนพลคู่บารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นหนึ่งใน 12 ทหารเสือของพระเจ้าตาก ได้เดินทางตามสมเด็จพระองค์ท่านจากกรุงธนบุรี หลบหนีออกไปทางเมืองจันทบุรี แล้วเดินทางต่อมาที่นครศรีธรรมราช สมเด็จพระเจ้าตากสินประทับที่วัดเขาขุนพนม อำเภอพรหมคีรี จนสิ้นพระชนม์ ส่วนเจ้าพ่อมหาชัยนั้น มาทำหน้าที่เป็นเสมือนผู้เฝ้าต้นทาง คอยส่งอาณัติญาณจากเขามหาชัยไปยังเขาขุนพรหม เพื่อบอกเหตุร้ายเหตุดี เพื่อว่าทางโน้นจะได้เตรียมตัวภายหลัง ท่านถึงแก่กรรมด้วยไข้ป่า ดวงวิญญาณก็ยังสิงสถิตอยู่ที่เขามหาชัย ณ บริเวณที่ตั้งศาลเจ้าพ่อมหาชัย และชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าเจ้าพ่อมหาชัยเป็นพ่อปู่ฤาษี สิงสถิตอยู่บนเขามหาชัย ทำหน้าที่ปกปักรักษา ให้ความคุ้มครองแก่ลูกหลาน ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถบอกกล่าวท่านก็จะให้ตามที่ขอ นับตั้งแต่นั้นมาศาลเจ้าพ่อมหาชัยแห่งนี้จึงเป็นที่เชื่อถือศรัทธา เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านหน้าเขามหาชัย และชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชตลอดมา นอกจากการสักการะที่บุคลากร นักศึกษา ประชาชน หน้าเขามหาชัยได้ปฏิบัติต่อ เจ้าพ่อมหาชัยตามปกติแล้ว สถาบันได้จัดพิธีสักการะอย่างเป็นทางการในวันสถาปนาสถาบันวันที่ 9 มกราคมของทุกปี
ครับ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่สถานที่ที่มีความสำคัญต่อบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ ที่นี่คืออาคาร 29 หรือที่รู้จักกันในนามสำนักงานอธิการบดีครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เอ๊ะเอาย่ามันออกใส่
เบื้องหลังการถ่ายทำครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะคุณจะคิดค่ะ
ไม่ใช่แบบ คุณใช้สีฟันอะไรคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
ใช้เกลืออยู่แล้วค่ะ
วิ่งเบาๆค่ะวิ่งหนักไม่ได้ค่ะ ห้ามแตงหมกค่ะ <laughs> ได้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่พระพุทธสิหิงค์มิ่งมหาชัย ซึ่งเป็น